ความประทับใจของนายตอนนี้นะก็คือ มันไม่มีแล้วครับ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเยอะเกินไป
เขาเป็นคนบ้าๆบอๆของเขาอะเออ
快点开始吧！哎呀，好凶啊他！
尹浩宇，祝贺，恭喜他获得了13359400。
ครับผมนายนะครับผมเป็นคนที่มีความตั้งใจมากๆเอาจริงๆแพทดีใจมากๆที่ไม่ได้มาคนเดียวนะคืออย่างน้อยก็คือมีพี่นายแบบว่ามาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกๆอะที่รู้จักกันรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ เหมือนแบบว่ายังไม่ค่อยสนิทกันแต่ว่าพอมาอยู่ที่ช่วงก็คือแบบสนิทกันแบบสนิทกันมากๆมีอะไรก็คือแบบเราสามารถปรึกษาพี่นายได้พี่นายมีอะไรก็คือสามารถปรึกษาเราได้แล้วแบบดีใจมากๆที่มีพี่นายอยู่ข้างๆไว้
อืม ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันเยอะมากๆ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 แล้วที่สำคัญคือล่าสุดน้องก็คือย้ายมาอยู่ห้องเดียวกับนายเพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันใช่ไหมครับแต่ว่าหลังๆมาคือด้วยความที่มีเรื่องเครียดอะไรเงี้ยนายก็เป็นห่วงน้องแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนายไม่ชอบเห็นคนรอบตัวเขา อารมณ์ไม่ดีหรือว่าเครียดหรือว่าหน้าตาแบบบูบี้อะไรเงี้ยนายก็เลยชวนน้องมาว่าเออตอนเนี้ยเตียงข้างๆมันว่างแบบถ้าน้องอยากมาน้องก็มาได้นะเพราะว่าแบบยังไงเพื่อนห้องนายก็น่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวนายบอกให้ไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ยเราก็เลยอยู่ด้วยกัน24 ชั่วโมงเลยครับทุกคน
加油，小青！走，小青，走，小青！我的生活结束了。
เขาเป็นคนบ้าๆบอๆของเขาอะเออเขาเป็นคนน่ารักแต่ก็มีความซีเรียสบ้างตอนที่เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความเป็นซีเรียส
他凶吗？
不有，不有，
他凶，他很凶。
他很凶。做哭了。可以了吗？
ก็ด้วยความที่เราเป็นคนไทยแค่สองคนเราก็จะมีเรื่องคุยเยอะมากแล้วก็เวลาเราไม่สบายใจอะไรนายก็จะพยายามถามไถ่น้องตลอดดังนั้น มันความประทับใจของนายตอนนี้นายก็คือ มันไม่มีแล้วครับเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเยอะเกินไปแต่ว่าถามว่าอยู่ด้วยกันแล้ว happy ไหมก็คือสบายใจแล้วก็ happy ดีครับแต่ว่าความรู้สึกที่มันพิเศษเนี่ยก็คือ น้องก็เป็นน้องชายคนหนึ่งที่น่ารักมากๆที่วันหนึ่งถ้าสมมติมีโอกาสได้ไปทะเลด้วยกันก็อยากจะไปกับน้องแล้วก็ทำ activities หลายๆอย่างด้วยกันครับเพราะว่าตอนนี้สนิทกันเกิน
Patrick，来，结盟，我们真的结盟。
结盟，好。
如果他打我，他不成团。
如果他打我，他不成团，
也是，走。
走。
你有了，你们两个，为啥没颜色了？